เดี๋ยวจะผัดกะเพราหน้ากากหมูย่างพริกสดจวดจวดจวดไม่ซะเนาะ น้ำปลาลง รสดีลง เอาหมูลงจวด ย่างแล้วสุกแล้ว อู้พริกสดก็หอมห่วยห่วยอยู่กัน เอาซอสลง ผงชูรสลง เอาผัดไปเรื่อยๆกะเพราใส่ที่หลัง เออย่าอร่อยวะ เออ เดี๋ยวขวดจักหน่อยก็ค่อยใส่น้ำผัดจักหน่อยก่อน ผัดให้แห้งสักหน่อยก่อนใส่น้ำสักนิดก็พอ เพราะว่าหมูมันสุกแล้ว หมูย่างแล้ว เรียบร้อยแล้ว ยายจะขอใส่น้ำนิดๆจัว พอแล้วแค่นี้ก็พอแล้ว ต้องใช้น้ำเยอะหรอกหมูมันสุกแล้ว เดี๋ยวจะหวานผัดกะเพราลง หมูสุกก่อนค่อยหวานลง เอาส่วนไม้ชิมเนี่ย ยายชิมดูก่อนมันจืดหรือมันจาง น่าอร่อยวะ ยายขอชิมกันเด้อ หมูมันสุกแล้วล่ะ อืมพอดีแล้ว จืดก็ใส่เอาเองแต่ว่าขอนี่จักหน่อยแน่มันบ่นัวผงชูรส ใส่ให้มันนัว จานเค็มจืดใส่เอาเองไม่ทำอาหารเค็มดอกทำเค็มมันบ่อร่อย ทำพอดี เดี๋ยวจะแป๊บ โรยใบกะเพราลง เดี๋ยวจะแป๊บ จะแป๊บกัน อ่าใส่ได้เลยทีนี้เอา โรยลงไปใบกะเพราอุ้ยหอมห่วยห่วย หอมหอมหอม น่ากิน กินกับข้าวเหนียวจะเลย น่าอร่อยอยู่
หอมเดียว
หอม